อื้อหือ
ว้ายช่วยด้วยค่ะ
ได้กลิ่นแบบน้ำปลาละ
อืม อืม อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้กลับมาพบกับ BeerLongCook
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมค่ะ
ครับ
วัตถุดิบหลักๆก็คือจะเป็นกุ้งแม่น้ำ ซึ่งกุ้งแม่น้ำเนี่ยเราซื้อมาประมาณ
อืม
อ่าหกขีดเนาะได้สี่ตัว ราคาประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท กระเทียมค่ะ ใช่ หลักๆประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่ะ โอเค
อ่าค่ะ
อืม ก็คือเป็นแบบง่ายๆกุ้งแม่น้ำ
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ประมาณนี้ค่ะ นี่เตรียมไว้คร่าวๆ มีพริกกระเทียม รากผักชีแล้วก็มะนาวค่ะ
อืม อ่ะ โอเค ก็คือกุ้งสรุปก็คือกุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมนะครับ โดยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นเมนูที่แบบทำง่ายๆ แล้วก็จะมาลองคุกกันด้วยนะครับสำหรับผมเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ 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 ก็เดี๋ยวจะแกะกุ้งก่อนพี่เวีย
เอามา แกะกุ้ง
เดี๋ยวสอนแกะกุ้งลองดูนะคะ
โอเค แกะไง แกะเปลือกก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะโอเค
แต่ไม่ต้องเอาหัวออกนะคะ
ไม่เอาหัวออก
ใช่ แกะคร่าวๆให้มันเหลือหางไว้
เอาตัวออก ถูกไหม เอาตัวตรงนี้ออก นี่
เขาเรียกว่าไม่เอาตัวออกสิลูกเขาเรียกว่า
<laughs> เอาเปลือกออก
ใช่ เอาเปลือกออกคร่าวๆประมาณนี้
อืม อ่ะ
อ่า ประมาณนี้ แล้วก็
แป๊บนึงนะครับขอ
ค่ะ มันเหลือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะ
ขอ ตรงนี้ออก
อืม
อ่ะ ตรงนี้
แล้วก็
ใช่ไหม
ค่ะ เอาแค่นั้นก็ไม่ต้องเอาออกขนาดนั้นก็ได้ไงเห็นประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ
อ่า
อ่า เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม
โอ้แกะสวยเชียว
<laughs> แล้วหัวออกด้วยเหรอ
แกะ
อืม
ประมาณเนี้ย
โอเค
เห็นไหมคะ
เปลือกกุ้งมัน
อ่า ได้แล้ว
อ่ะ โอเค อ่ะ ตัวหนึ่ง
นี่ค่ะ ประมาณนี้
โอเค อ่ะ ได้ละ ได้ไหมอ่ะ อย่างนี้
ได้ค่ะ ได้เลย
อ่ะ อีกตัวหนึ่ง
โอเค
แป๊บนึงนะ มีความนิดนึง ผลงาน ผลงาน โอเค สอง มา
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับ หลังจากแกะเมื่อกี้ได้ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูที
แกะกุ้งเสร็จแล้วค่ะ
นี่นะครับ เป็นประมาณนี้เลย อ่า พร้อมทอด อ่ะ
ค่ะ
โอเค ถัดไปต้องทำทอดกระเทียมก่อนไหม
ใช่
ไว้โรยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยทอดกุ้งเนาะ โอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปทอดกระเทียมกัน
ครับ
โอเค ใส่น้ำมันเหมือนเดิม
ครับ
รอบนี้ใส่เยอะหน่อยไหม เพราะว่ากุ้งสี่ตัว ก็น่าจะประมาณนี้
ได้ได้
เนาะ
ค่ะ
โอเค
แต่เราทอดกระเทียมก่อนนะคะ
ไปครับ ซึ่งอันนี้เป็นเมนูที่สองแล้วก็จะดูว่าเชฟเริ่มทะมัดทะแมงขึ้น
เหรอคะ
อ่า คิดเอง
<chuckles>
โอเค โอ้โห ลม ลมแรง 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 อ่ามา โอเค เราจะเอาพอเหลืองใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อืมแต่มันน่า
หอมแล้ว
มันน่าจะเหลืองเร็วนะเนี่ยเพราะว่าไฟแรง
ค่ะ กระเทียมตะกี้ที่เราตำมาแล้วมีการใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันมีรสชาตินิดนึงใส่นิดเดียวค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่แล้วนี่เริ่มเหลืองแล้วหอมแล้วนะเนี่ย
อืม หอมแล้ว
อืม เตรียมขึ้น
ใช่ค่ะ เตรียมขึ้นแล้วพอแล้วพี่เบียร์
เตรียมขึ้น
เบาแก๊สแล้วก็เตรียมขึ้นเลยค่ะ
แก๊สก่อนนะ
อืม
อ่าความไม่ยากอยู่ตรงนี้ละ
อืม
หอมมากๆเลยครับ
อืม
เหลืองทอง ทอดกระเทียมเป็นสีเหลืองทอง
เวอร์วังมาก
โอเคคราวนี้ต่อไปนะครับหลังจากที่เราทอดกระเทียมเสร็จแล้ว ทอดกุ้งกันดีกว่านี่ กุ้งของเรานะครับเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บ
น้ำมันร้อนแล้วล่ะค่ะ
น่าจะร้อน
ควันแล้วมีควันแล้วค่ะ จัดไปค่ะเชฟ ทอดเลย
ลุย
เชฟใส่กุ้งเลย สี่ตัวเลย ทีเดียวเลยเชฟ ใส่เลยค่ะ
อือหือ
<chuckles>
สุดยอด
ว้าย ช่วยด้วยค่ะ
โอเค
ว้าว โอเค อย่าไปคนมันพี่เบียร์ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละค่ะ
น่ากินไหม
โอเคค่ะ พี่เบียร์กลับด้านเลย
กระทะจะลุก
จะเป็นเชฟกระทะหกแล้วนะคะ
เออ
ค่ะ
ไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้
<chuckles>
อ่ะโอเคปิด
ฟองเต็มเลยนะคะ ครั้งแรก
ทำไมฟองมันเยอะอย่างเงี้ย
กุ้งทอดกระเทียม งงเหมือนกัน
ทำไมฟองมันเยอะอย่างเงี้ย
เออ
พอไหม
ค่ะ น่าจะสุกแล้วค่ะ
อืม พักไว้ก่อน อันนี้ ยอด สุดยอดแห่งน้ำมัน
ครั้งแรกงงเหมือนกันว่ามีฟองออกมาจากอะไรก็ไม่รู้ <chuckles>
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันออกแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปผัดอีกที
ครับ
นะครับ
ต่อไปเดี๋ยวทำอะไรต่อคะพี่เบียร์
เมื่อกี้เราทอดกุ้งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตอนนี้เราเอากุ้งลงไปผัดอีกทีหนึ่งเพื่อปรุงรสนะครับลงไปเลย โอเค อ่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวปรุงรสก็ใส่ซีอิ๊วกับน้ำปลานิดนึงค่ะ ให้มีรสชาตินิดหน่อยก็พอ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ
ได้ ใส่ทั่วๆเนาะ
ค่ะ พอละ ก็น้ำปลานิดเดียว ค่ะ แล้วก็ใส่
กระเทียม
ค่ะ แล้วก็แค่นั้นแหละ อันนี้พี่เบียร์คนให้
ให้เข้ากันก่อน
ค่ะ
ก็ใส่กระเทียมที่ทอด อันนี้
ค่ะ ก็คือเราจะทอดแห้งๆประมาณนี้ค่ะ
อืมแต่มันอาจจะมีน้ำออกมานิดหน่อย
ค่ะ
โอเคได้กลิ่นน้ำปลาละ โอเค น่ากินอยู่แบบตายโอเค
โอเคตักใส่จานได้
อ่ะโอเค ปิดแก๊ส เรียบร้อยครับอันนี้กุ้งทอดกระเทียม แต่ยังไม่จบนะยังไม่จบเดี๋ยวจะทำ
ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดต่อ
ค่ะ
ต่อไปน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มีพริกกระเทียมแล้วก็ อะไรนะ รากผักชี
ค่ะ
ปั่นหมดเลย
อันนี้ก็จะปั่นแบบง่ายๆ กดปั่นค่ะ
ใช่แล้ว อ่ะโอเค ใช้เครื่องปั่นแบบสะดวกรวดเร็วทันใจ ปั่นเรียบร้อย
อืม
ใช้ ตัวช่วยนะครับ
สองช้อน
จัดไป ช้อนหนึ่ง ช้อนสอง
ค่ะ แล้วก็
มะนาว
น้ำตาลก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ น้ำตาล
โอเค
ใส่เกลือนิดนึงก็ได้ค่ะ เกลือ นิดเดียว ค่ะ ประมาณนั้นแหละ
โอ้ย
โอ้ย หกไปแล้วครึ่งนึง ไหนพี่เมย์ลองชิมสิคะได้ยัง
อืม อืม เปรี้ยวเค็มเผ็ด โอเค คิดว่าได้แล้ว
ค่ะ
จัดไป โอเคกุ้งทอดกระเทียม กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าไปเดี๋ยวเราไปลองชิมกันครับ จัดไป
เหนื่อยไหมคะวันนี้
โคตรเหนื่อยเหมือนเดิม ไป โอเคเรียบร้อยจ้า อย่างรวดเร็ววันนี้เมนูง่ายๆอีกครั้งนะครับกุ้งทอดกระเทียมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวให้ดูกันอีกทีอ่าอันนี้กุ้งทอดกระเทียมนะจ๊ะ น่ากินละสิ
อืม <laughs>
แล้วก็อันนี้คือซีฟู้ดนะครับ โอเคแล้วก็ เอาข้าวมากินด้วยนะครับเพิ่มอรรถรส อ่ะชิม
เดี๋ยวน้องชิม
อืมน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มนะ
ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องลองชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน
อืมลองดูว่าเป็นยังไง เค็มไหมพอดีไหมรสชาติ
อืม ได้อยู่ค่ะ รสชาติ
อืม
เค็มนิดนึง นิดนึง
อืมเพราะว่าตอนที่ตอนที่บอกเมื่อต้นข้างต้นเนาะที่ว่าเราเอากระเทียมไป
เพราะ ค่ะ
ทอดอ่ะ เรามีการตำกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ตอนที่เราผัดสุดท้ายครับตรงกุ้งเอากุ้งมาผัดสุดท้ายเนี่ยเราก็ใส่น้ำปลาซีอิ๊วไปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติ
ค่ะ ใช่ก็นิดเดียว
อืม
แล้วก็ตะกี้มันกุ้ง
ใช่
มันกุ้งอะค่ะ มันก็จะมีความมันผสมกับเค็ม
ผสมพอดีใช่ไหม อืมอืมอืม
เค็มนิดนึงก็โอเคอยู่นะ
อืม
ถือว่าอร่อยอยู่นะ
อืมอืม
กำลังดี
โอเค อ่ะลองชิมอันนี้ชิมแต่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม อืม อืม
เป็นไงน้ำจิ้ม เป็นไง
จริงๆอร่อยนะแบบมันเปรี้ยวเผ็ดอืมแบบอืมลืมตาไม่ได้เลย
ถึงเลยไหม เฮ้ยนี่เป็นไง
อืม
ปรุงเองนะครับ
พอดีเราเราชอบเปรี้ยวด้วยแหละค่ะ
เชฟปรุงเองนะครับ อืม มันไปสุดหมดทุกทางใช่ไหม
อืม อืมอืมเปรี้ยวมากโอเคอยู่นะ
เปรี้ยวมากเผ็ดมากเค็มมากหวานด้วย
อืม
ครบรส
ต่อไปพี่เบียร์ลองชิม ลองชิมแล้วโอเคอยู่
ขอ ขอลองชิมตรงนี้เลย โอเค น้ำจิ้มเยอะๆอืม อือหือ พอดี พอดีเป๊ะทำเองชมเอง อร่อย
<chuckles>
โอเคได้
ค่ะ เขาเรียกว่าทำเองถูกปาก
ใช่ใช่อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับก็ ค่อยๆทำไปพัฒนากันไปหาเมนูง่ายๆก่อนในการทำสำหรับเมนูนี้กุ้งทอดกระเทียมก็ถือว่ารอดไปอีกมื้อหนึ่งทำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็งบประมาณวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะได้กุ้งแม่น้ำสี่ตัวประมาณหกขีดเนาะ
อืม อืม อืม
ค่ะก็โอเค
โอเค ได้ครับ ก็ ฝึกไปกับผมนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะทำเมนูอะไรนะครับถ้าชอบก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
บ๊ายบาย